ถ่ายอัปเดตจ้าวันนี้พามาเบิ่งเออบัวแดงน้อยอุ้ยอุ้ยหัวต่ำเอาไปใต้ถุนเถียงนา มาก็ต่ำต่ำดูมาชมลงกันจ้าช่องสมศักดิ์เจริญฟาร์ม Channel วันนี้มาทดลองปลูกบัวแดงจ้ะ ได้ผลอยู่เด้อจ้านี่ ไว้กล่องหนึ่ง หนึ่งเอาไปไว้อยู่ในบ้านอยู่ในแอ่ง บ่มีหม่องใส่ก็เลยเอาไว้ในแอ่งหน่อยในบ้านเดี๋ยวไปถ่ายให้เบิ่งอยู่ในบ้านก็กำลังงามคือกัน จ้ะ งามอยู่เด้อจ้ะ ยาวๆเลย ได้ขายแล้วยาวเราจะดูคายแขนเลย ยาวเป็นแขนเลย นี่จ้ะหัวหนึ่ง เพิ่นก็ออกให้ได้กินอยู่ตัวได้ขายอยู่ตัวเนี้ย ทดลองปลูกจะได้ผลอยู่จ้ะงามงาม นะ งาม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  งามงามจ้ะงามงามเพิ่นขาวโอชัวเลย สุดยอดสุดยอด ทดลองเบิ่งก็ได้ผลอยู่ บ่ได้เอาอีหยังใส่คือเพิ่นเนี่ย เพิ่นใส่ผงชูรส พริกแดงอะซั่นนี่บ่ได้ใส่ มันสิกรอบดีบ่ อืม หอยบัวแดงหน่อย บนก็แจ่วก็ตำบักหุ่ง กล่องเดียวก็งามจ้ะ โอ้กล่องเดียวก็ได้หลายเติบ เต็มเลย เดี๋ยวว่ามาเก็บถ่ายอัปเดตให้เบิ่งนะจ้าคลิปนี้ก็เท่านี้แล้วจ้าสวัสดีจ้า